สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่สาวต้องบอกว่า เป็นอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ประสบความสำเร็จเร็วมากนะฮะแล้วก็เป็นแบบเหมือนดาราเลยตอนนี้นะฮะโด่งดังมากในธุรกิจดีมนะฮะอ่าไปเจอใครก็อยากถ่ายรูปทั้งนั้นเลยนะฮะวันนี้เรามาเจอตัวเป็นๆแล้วนะฮะนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่ารับรายได้นะฮะต้องบอกว่ามากกว่า สามแสนเนาะนะฮะมากกว่า
ใช่ค่ะมากกว่าสามแสน
สามแสนนะฮะต้องบอกว่า <laughs> คือเป็นรายได้ที่นะฮะผมรู้สึกตื่นเต้นแทนเลยนะฮะวันนี้นะฮะอยากจะให้พี่กุ๊กไก่นะครับแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าพี่กุ๊กไก่ชื่ออะไรทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะอ่าชื่อชนิสาบุญประสิทธิ์ค่ะชื่อเล่นชื่อกุ๊กไก่ค่ะก็เดิมนะคะเป็น เจ้าของธุรกิจค่ะอยู่จังหวัดนนท์ค่ะตอนนี้อายุห้าสิบแปดแล้วค่ะ ตอนนี้
เป็นเจ้าของธุรกิจทำเกี่ยวกับอะไรพี่กุ๊กไก่
ค่ะอ่าทำธุรกิจสามธุรกิจเลยนะคะเป็นแฟรนไชส์เป็นโอท็อปแล้วก็เป็น organize ค่ะ
อืมทำมากี่ปีละ
สี่ห้าปีแล้วค่ะ
เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยสี่ห้าปีแล้วก่อนหน้านั้นนะฮะ
สามีเลี้ยง
อ๋อโอเค นะฮะสามีเลี้ยงนะฮะแล้วก็เพิ่งมาเป็นเจ้าของธุรกิจได้สี่ห้าปีนะฮะพี่กุ๊กไก่ครับเจอธุรกิจอินดีมได้ยังไงครับ
อ่า เจอวิกฤตค่ะก็ด้วยที่เราทำธุรกิจใช่ไหมคะแล้วก็หมุนเงินเนาะทีนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะขายของในห้างเงินก็จะออกวันที่สามสิบแต่ว่าเขาจะรับเช็ควันที่สิบเอ็ดเงินออกสิบห้ารับเช็คยี่สิบห้าช่วงระหว่างที่รับเช็คเนี่ยเรารอค่ะเราไม่มีเงินหมุนแล้วก็เป็นหนี้ค่ะเราไปกู้นอกระบบมาก็ส่งดอกวันละ หกพัน เจ็ดพัน ส่งได้ค่ะ แต่พอมาเจอวิกฤตโควิดเนี่ยทำให้เกิดพลิกผันชีวิตค่ะก็คือธุรกิจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดที่เราจัดอยู่นะคะเพราะว่าเราจัดตรงบันบีแคร์เนาะก็ เจอวิกฤตโควิดอย่างหนักเลยแล้วก็มา ตลาด ที่เรา การจัดตลาดนัดก็จัดไม่ได้นะคะธุรกิจ แฟรนไชส์ที่ขายในห้างเก้าทั้งหมดเก้าสาขานะคะเซ็นทรัลเจ็ดโลตัสสองก็ต้องปิดตัวลงค่ะเพราะว่าเขาให้ไม่ให้นั่งกิน ที่หนักกว่านั้นอีกก็มาเจอ โอท็อปค่ะเคยออกในงานเมืองทองธานีเขาสั่งห้ามออกเหมือนกันก็เลยทุกอย่างเลยล้มหมดเลยค่ะสามธุรกิจแถมเป็นหนี้สี่ล้านบาท
ครับมั่นใจอะไรในธุรกิจดีมครับทำให้เราแบบตัดสินใจเข้ามาครับ
คือพูดตรงว่าเปรมไม่เคยรู้จักธุรกิจเครือข่ายมาก่อน ไม่เคยรู้จักเลยก็ไม่เคยทำด้วยนะคะแต่วันนั้นน่ะที่ได้ดูคลิปได้มาศึกษาข้อมูล เราเห็นโปรเจกต์ปลดหนี้ค่ะซึ่งเราตอนนั้นน่ะเจอวิกฤตถึงขั้นจะฆ่าตัวตายเพราะว่าเราเจอเจ้าหนี้ทวงเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างมันดันเข้ามา เชื่อไหมคะว่าตอนที่เข้ามาทำอ่ะ พี่ไม่มีเงินสักบาท พี่เก็บวันละห้าสิบบาทวันละร้อยห้าสิบหกวันนะคะเพื่อมาทำธุรกิจอินดีมเพราะพี่มองแล้วว่ามีเป้าหมายที่จะปลดหนี้ได้ ค่ะหนี้สี่ล้านพี่พี่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าพี่ต้องปลดหนี้ภายในสามปีค่ะ
พี่ไก่ครับ ตอนนี้ครับพี่ไก่นะรับรายได้จากธุรกิจอินดีมเนี่ยโปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยไปกี่บาทแล้วครับ
อ่าตอนนี้มากกว่าสามแสนแล้วค่ะนะคะในเวลาที่จะทำจริงๆแปดเดือนนะคะสามแสนบาท
โหเป็นรายได้ที่แบบขนลุกเลยนะมหัศจรรย์มากๆครับ กับวันที่ล้มแล้วนะฮะแทบจะแบบไม่มีโอกาสจะขึ้นมาได้เลยฮะแต่วันนี้ก็อินดีมนะฮะสามารถที่จะให้ชีวิตใหม่พี่กุ๊กไก่เนาะนะฮะผมผมเชื่อว่าบางคนอ่ะแบบล้มละลายแล้วอ่ะไม่ไม่ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วอ่ะแต่พี่กุ๊กไก่ก็เจอโอกาส วันนี้ก็พลิกขึ้นมาได้ มองเห็นช่องทางที่จะปลดหนี้ได้เนาะพี่กุ๊กไก่ครับ พี่กุ๊กไก่มีอะไรจะฝากคนที่ดูคลิปเนี้ยบางท่านนะฮะแบบเจอวิกฤตโควิด เจอผลกระทบงานประจำนะฮะมีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะฮะแต่อยากจะหาโอกาสให้กับตัวเอง แต่ก็ยังไม่กล้าเปิดใจหรือยังไม่กล้าตัดสินใจ พี่ไก่มีอะไรจะฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้ครับ
ค่ะ คนที่ไม่มีเงินนะคะ ตอนนั้นพี่ไก่ไม่มีเงินเลย พี่ไก่เก็บค่ะ เวลาห้าสิบบาท เวลาร้อย ใช้เวลาทั้งหมดห้าสิบหกวัน ขอแค่คุณเปิดใจเข้ามาศึกษานะคะ เพราะทุกคนน่ะอย่ารอความพร้อมค่ะ เพราะว่าความพร้อมไม่มีในโลก คุณรอความพร้อมเมื่อไหร่นะคะ ครอบครัวคุณนั่นแหละค่ะจะลำบาก ค่ะ ก็พี่ฝากไว้ท่านนี้ค่ะ
ก็ใครที่เห็นโอกาสเนาะดูคลิปนี้แล้วก็อยากจะขออ่าข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะศึกษาอยากจะอยากจะเรียนรู้นะครับ ก็ทักหาพี่กุ๊กไก่ได้เลยนะ พี่กุ๊กไก่ยินดีไหมครับ
ยินดีค่ะ เพราะว่าคนเฉพาะคนที่มีเงินนะ
นะ
โทรมาได้เลยค่ะ พี่ไก่มีคำตอบให้ว่าหาเงินยังไง
อ่า อ่าพี่กุ๊กไก่ยินดีแบ่งปัน แล้วก็แนะนำวิธีการเริ่มต้น